9 เรื่องน่ารู้ เกี่ยวกับแขวงสาละวัน ประเทศลาว ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน 1. ที่ตั้งของแขวง สาละวันเป็นหนึ่งในแขวงของประเทศลาว ตั้งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของประเทศ มีอาณาเขตทางเหนือติดกับแขวงสะหวันนะเขต ทิศใต้ติดกับแขวงจำปาสักและแขวงเซกอง ตะวันตกติดกับจังหวัดอุบลราชธานีของไทย โดยมีแม่น้ำโขงเป็นชายแดน และทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม 2. ที่มาของชื่อแขวงสาละวัน ชื่อของแขวงสาละวันมาจากบริเวณที่ตั้งเมืองสาละวัน ที่มีต้นหางหรือต้นรังเป็นจำนวนมาก และต้นรังในภาษาบาลีเรียกว่าสาละ ส่วนคำว่าวัน แปลว่าป่าไม้ ดังนั้นคำว่าสาละวันจึงหมายความว่า ดินแดนแห่งป่าไม้รัง 3. ประชากร แขวงสาละวันมีประชากรประมาณ 400,000 คน มีอัตราความหนาแน่นของประชากรอยู่ที่ประมาณ 40 คนต่อตารางกิโลเมตร และมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ มากถึง 14 เผ่า ที่มีภาษาพูดไม่เหมือนกัน และมีขนบธรรมเนียม มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน 4. การปกครอง แขวงสาละวันแบ่งเขตปกครองออกเป็น 8 เมือง ได้แก่ เมืองสาละวัน เป็นเมืองเอกของแขวง เมืองตะโอย เมืองตุ้มลาน เมืองละครเพง เมืองวาปี คงเซโดน เล่างาม และเมืองสะมวย 5. ภูมิศาสตร์ แขวงสาละวันมีพื้นที่ทั้งหมด 10,691 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1. เขตภูเขา คือเมืองตะโอย และสะมวย คิดเป็น40%ของเนื้อที่แขวง พื้นที่ค่อยๆลาดชันจึงเหมาะสมแก่การปลูกไม้อุตสาหกรรม ไม้ผล กาแฟ และเลี้ยงสัตว์ใหญ่ 2. เขตที่สูง คือเขตเมืองเหล่างาม คิดเป็น20%ของพื้นที่แขวง เหมาะสำหรับการปลูกกาแฟ เร็ว กล้วย ถั่วดิน ถั่วเหลือง ผักเมืองหนาว และไม้ผล 3. เขตที่ราบ ได้แก่เมืองสาละวัน เมืองวาปี เมืองตุ้มลาน เมืองคงเซโดน และเมืองละครเพง คิดเป็น40%ของพื้นที่แขวง เป็นทุ่งกว้างอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกข้าว พืชตระกูลถั่ว และทำประมง 6. สถานที่ท่องเที่ยว แขวงสาละวันนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง แต่ที่แนะนำมีดังนี้ เขตป่าสงวนแห่งชาติเชียงทอง หมู่บ้านชนเผ่ากะตาง หมู่บ้านชนเผ่าตะโอย บึงจระเข้ น้ำตกตาดเลาะ และตาดหัง น้ำตกตาดเทวดา น้ำตกเชเซต อุทยานภูผาสุก เป็นต้น 7. ศิลปวัฒนธรรม สาละวันเป็นแหล่งกำเนิดของจังหวะดนตรีและการฟ้อนรำที่มีชื่อเสียง คือลำสาละวัน ที่หลายคนรู้จักดี และศิลปะการลำอีกหลายแบบ 8. เผ่าอาลักเป็นหนึ่งใน 14 ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในดินแดนของแขวงสาละวันแห่งนี้มาช้านาน ส่วนใหญ่เคลื่อนย้ายมาจากเขตภูเขาสูงของเวียดนาม มีจำนวนประชากรมากกว่า 17,000 คน พวกเขามีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ และมีความเชื่อถือผี มีงานบุญที่มักจัดขึ้นเป็นประจำ ก็คือการบูชาผี 9. ลำสาละวัน ลำสาละวันเป็นศิลปะการแสดงด้านการขับร้อง มันเป็นวัฒนธรรมของชาวลาวอีกประเภทหนึ่ง โดยจะพบอย่างแพร่หลายในแถบภาคใต้ของลาว โดยเฉพาะในพื้นที่แขวงสาละวัน จนได้ชื่อว่าลำสาละวัน การลำสาละวันมีด้วยกันสองทางการขับร้องคือสาละวันพันทอง และสาละวันเซโปน การลำสาละวันกำเนิดมาจากการลำพิธีกรรม เพื่อบูชาผีฟ้า ผีไทยผีแถน มันเป็นคติความเชื่อของคนท้องถิ่น ต่อมาการลำสาละวันเป็นที่นิยมจนถูกประยุกต์ ให้มาเป็นการแสดงในงานบุญประเพณีรื่นเริง การลำมีหลายรูปแบบ ทั้งลำคนเดียวและลำแบบตอบกระทู้ เกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง การฟ้อนก็ได้นำท่าทางการฟ้อนประกอบการลำสาละวันในยุคดั้งเดิม มาประยุกต์ให้เข้าจังหวะในยุคต่อมา ลำสาละวันเป็นที่นิยมของชาวลาวโดยทั่วไป และแพร่ขยายเข้ามายังฝั่งไทย ด้วยความนิยมและความมีเสน่ห์ของการลำและการฟ้อนสาละวัน จนทำให้ศิลปะแขนงนี้แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะในแวดวงดนตรี และนาฏศิลป์พื้นบ้านได้เอาการลำ และท่าฟ้อนมาประยุกต์ตามแบบฉบับของสำนักตน แต่ก็ยังคงทำนองและท่าฟ้อนหลักๆ ตามต้นฉบับไว้เช่นเดิม และนี่ก็คือ 9 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับแขวงสาละวันที่เรานำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้จักกับดินแดนแห่งนี้กันมากขึ้น